โอ้ยเลิกงานกลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องวันนี้ได้ไปชอปปิ้งมา ไปชอปปิ้งกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ไปดักรออยู่ซูเปอร์ซุปซูเปอร์มาร์เก็ตตอนนี้นั่งเลิกงานพอดี สิมาให้เบิ่งของว่ามื้อนี้ไปได้หยังมาแหน่ราคาเท่าใดบ่รู้ค่ะเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นจ่าย ใบเสร็จอยู่ในนี้อยู่แล้วก็มีมีบางอย่างที่ได้มาฟรีเป็นหยังคือได้มาฟรีเดี๋ยวสิอธิบายให้ฟัง ได้มาสองถุงอยู่มื้อนี้แล้วก็อีนางได้ไปแวะร้านร้านร้านไทยนำ ร้านไทยอยู่ในเกาะอีนางนี่ล่ะโอ๊ยแกะยากแท้ อันนี้อีนางไปซื้ออาหารเช้ามา <laughs> อาหารเช้าเด็กน้อยอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ซื้อมาสองแบบนี่กินกับนม เอาไปกินกับนม แล้วก็ไปได้นมกล่องใหญ่มา ไปได้เนย แล้วก็มาม่า มาม่ายำยำ ของไทยได้เด้ มาจากไทยนี่ยำยำเห็นบ่ภา ภาษาไทย มีขายมีขายเกือบทุก ทุกซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วไปนี่แบบนี้เนาะค่ะเนาะจะมีจะมีรสเนื้อแล้วก็รสไก่รสรสไก่รสไก่จะเป็นห่อสีเหลือง อันนี้ไอ้นางเอามาไว้ต้มกินเวลาแบบ รีบๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปได้ขนมปังกระเทียมแบบแช่แข็งเดี๋ยวอีนางสิเอาแช่ฟรีซเอาไว้ นี่ขนมปังแบบกระเทียม มื้อนี้พ่อใหญ่ซื้อของไปทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบหก สี่ร้อยแปดสิบหกโครนพี่น้อง แล้วก็ไปได้ฮอทดอกฝรั่งราคาถูกมาสองแพ็ค แล้วก็ขนมขนมนี่แลกลดได้มาแบบลดราคา ได้มาแบบลดลดราคา มะเขือเทศก็ลดราคา แล้วก็ อันนี้ก็แตงลดราคาเหมือนกัน แล้วก็เมื่อวานนี่อยากกินบักม่วงแห้งพี่น้องมื้อนี้เลยไปได้บักม่วงมาไปได้บักม่วงอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตอยากกินบักม่วงเปรี้ยวบักม่วงสุกบักม่วงมันบักม่วงไทย ของไทยเฮานั่นแหละแต่ว่ามันแพงอยู่ร้านไทยแพงก็ไปได้อันนี้มาอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นบักม่วงของเม็กซิโกเม็กซิกันหรืออิหยังก็บ่รู้ค่ะมีแต่แบบนี้ขายซูเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งมันมีแต่แบบนี้ขายเขาจะมี กินแล้วก็รสชาติเอกลักษณ์ของเขาเนาะค่ะเนาะอีนางบ่ค่อยมักดอกแต่ว่ากินพอหายอยากพี่น้อง <laughs> แล้วก็อันนี้ไปได้ อันนี้ได้มาฟรีฮะ
It's a monkey, open up you open that?
Ja. Do you get shop a coffee?
No.
อันนี้ได้มาฟรี แล้วก็อันนี้โดนัทลดราคาสี่โครนคือกัน เป็นหยังคือลดราคาพอดีว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่ที่ไปซื้อของมาเนี่ยมันชื่อว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเอ็กซ์ตร้าเนาะค่ะเนาะเขาจะมีแบบเป็นแบบสมาชิก เวลาซื้อของเฮาก็เอาใบสมาชิกอะสแตมป์เฮาเฮาก็จะเก็บสะสมคะแนนแลกซื้อของได้จั่งซี้นะพี่น้องบางอย่างก็ได้ฟรีบางอย่างก็แลกซื้อของ จั่งซี้นะพี่น้อง เหมือนเซเว่นเฮานั่นแหละคันเฮาไปซื้อของอยู่เซเว่นเฮาก็จะจะได้สแตมป์มาเก็บสะสมแม่นบ่คือกัน แล้วก็ไปได้อันนี้มาซาลาเปา ออกออกไหมฮะ
Mm. Mm.
ซาลาเปา ตอนแรกที่นั่งเห็นพี่คนไทยเรารีวิวเนาะค่ะเนาะซาลาเปาซื้ออยู่ Coop Extra ว่ามันแซ่บว่าซั่นเด้แซ่บอีนางอีนางก็คิดว่ามันสิก้อนใหญ่เพราะว่าเห็นในรูปน่ะมันมันอันใหญ่แม่นบ่แต่พอไปซื้อมาอันน้อยเท่านี้พี่น้อง กินชิ้นเดียวบ่บ่พออิ่มดอก <laughs> ราคาเท่าใดบ่รู้นี่ น่าจะสิบเก้ายี่สิบโครนนี่ล่ะเอาใบเสร็จไปใช้แล้วล่ะ อีนางบ่มั่นใจ ยี่สิบโครนพี่น้องนี่ ยี่สิบโครนซื้อมาซิมลองเอามาซิมเบิงซื้อมาอันนึงเอามาซิมเบิงพี่น้อง นี่แหละค่ะของที่ไปได้มาแล้วก็อีนางก็ไปได้ของอยู่ร้านไทยมา ไปได้ลูกชิ้นอันนี้มา บักเขือ พริกแดง มาม่ามาม่าห่อใหญ่อยู่ แล้วก็อันนี้ มื้อนี้อีนางซื้อของอยู่ร้านไทยเบิดไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโครนคูณสามเอาเด้อพี่น้อง หมดไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโครนตอนแรกอีนางตั้งใจสิไปซื้อบักม่วงเปรี้ยวพอไปถามราคาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ามันก็สมราคาเขานั่นแหละเพราะว่าของของมาของมาจากไทยบักม่วงบักม่วงมันแพงอีนางก็คิดแล้วคิดอีกโอ้ยอยากกินบักม่วงบักม่วงเปรี้ยวจิ้มน้ำปลาหวานพี่น้อง คิดไปคิดมาโอ้เอาไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าไปได้ไปได้บักม่วงอันนี้มาแล้วพ่อหาอยาก แล้วก็ไปเห็นแฟงฟักฟักแฟงน่ะ ฟักแฟงก็ไปหยิบ ไปหยิบมาไปหยิบมาแล้วได้หยิบเดินอ้อมร้านแล้วก็เอาไปวางไว้คือเก่า ตอนหยิบมาเดินอ้อมร้านนั่นคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังกินดีเนาะมันสิแพงไปบ่เนาะอีนางอยากกินแกงแฟงใส่ไก่แกงแฟงใส่ไก่แล้วก็ใส่วุ้นเส้นแกงแบบลาวๆบ้านเฮาน่ะพี่น้อง ไปย่างหยิบมาแล้วหอบแล้วก็ย่างอ้อมร้านแล้วก็เอาไปไว้คืนคือเก่า <laughs> มันมันเสียดายเงินพี่น้องอยากกินก็อยากกินอยู่ก็เข้าใจอยู่ว่าเฮ็ดงานเมื่อยเฮ็ดงานเมื่อย ก็ซื้อกินให้เจ้าของแหน่ตายไปก็บ่ได้กินก็เข้าใจอยู่แต่ว่าจ่ายเงินแพงไปมันก็เสียดายเงินพี่น้องก็จั่งว่าอีนางเป็นคนขี้ถี่เนาะค่ะเนาะก็ไปได้อันนี้มา ไปได้อันนี้มาเนื้อจะกินยำเฮ็ดยำกินมื้ออื่นใส่มาม่าเฮ็ดยำใส่มาม่ากินมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะก่อนที่อีนางสิซื้ออิหยังแต่ละอย่างอีนางจะต้องคิดก่อนเดะว่า สิเฮ็ดกินมื้อใด จะกินตอนไหนซื้อมาของสิเสียบ่ของสิเน่าบ่สิมีเวลาเฮ็ดกินบ่จั่งซี้นะพี่น้อง อีนางไปซื้อนี่มาเพราะว่า เพราะว่ากะสิเฮ็ดกินมื้ออื่นเฮ็ดเฮ็ดยำกินมื้ออื่นเนาะค่ะ แต่ว่าบักเขือนี่ไปซื้อมาเฮ็ดหยังก็บ่รู้คือกันเพราะว่าน้ำพริกก็บ่มีแล้วก็บ่บ่รู้ว่าสิกินมื้อใดพร้อมเพราะว่ามื้อนี้นี่อีนางสิ ต้ม มื้อนี้อีนางสิตำขนมจีนกินกับแคบหมูที่อีนางไปซื้อมาเมื่อวันก่อนเนาะค่ะ ต้มขนมจีนกินกับแคบหมูแล้วก็จะมีทอดอันทอดโครงไก่ที่ว่าโครงไก่เหลือครึ่งหนึ่ง จากที่เฮ็ดกระเพาะแคบหมูเนาะค่ะ นั่นล่ะมะเขือนี่ก็บ่รู้ว่าสิกินบ่ได้แต่ว่าเอาไว้มันก็บ่เสียดอกพี่น้อง นี่แหละค่ะของที่ไปได้มามื้อนี้แล้วก็อันนี้ อันนี้เงาะกระป๋อง แพงอยู่ราคาหาหาหาสิบเก้าโครนแต่ว่าอยากกิน อยากกินไอ้หยังที่มันแบบว่าเย็นเย็นหวานๆแล้วก็เป็นผลไม้ไทย นี่แหละพี่น้องของที่ไปได้มาเนาะค่ะเนาะก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวนางไปต้มเส้นขนมจีนเฮ็ดอันตำขนมจีนตำซั่วกินกัน